สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี มาอีกแล้วพี่น้อง หาอยู่หากิน ยามมื้อเช้า เด็กน้อยก็มา มาใส่ดังสิคือบ่ ตังอย่าไปเด้อตัง น้ำขึ้น เพิ่นใส่หม้องเพิ่นสิไปกู้หม้อง ตังอยากไปน้ำพอแล้ว บ่ต้องไปบ่ต้องไป ยามเช้าๆพี่น้อง คุณชายทอง บรรยากาศยามมื้อเช้า พ่อก็ไป ยามมองค่ะ ใส่หอนมอง คือบ่บุ ยามมองมาแล้วพี่น้อง
ปลา
ฮะ ปลดปลาจังได๋ ใส่ อืม ได้พอได้ปิ้งอยู่
ปิ้งอยู่ฮะ
อืม เอาไว้ไปปิ้ง แล้วจะมาไว้หม้องจังได๋ซั่นนี่
ปลดไปเลยที
อืม กู้ด่างก่อนเป็นหยัง ปลดแล้วบ่
ก็เดี๋ยวมันบ่ไหล
ทอง ยืนปลดเอาจังซั่นน่ะ
อืม
บ่ใครถืกพี่น้อง
เขาก็จะวางแรงคือถือ
ช่วงแรงนะ
คือได
แรงก็ได้อยู่บัดพอยามมื้อเช้ามาบ่ใครถืก จำพ่อบ่ทันมีคนใส่หม้องปานใดเนาะใส่บ่ถึกหม้อง ทอง เก็บปลาใส่กระมังเร็ว
ปลาขาวพอดีพบ
ปิ่ง พี่น้อง ถือไม้ไม้นี่ตัวนี่ แต่ว่าดีอยู่ติดปลาขาวเนาะ ว่าติดปลาเข็งปลา
ไปปิ้งนึ่งพอดี
อืมเอาไปปิ้ง ปิ้งกินกับ ตำเจียว เจียวพริกผงก็แซ่บ แต่บ่ฮู้ว่าด่างกุ้งสิถือบ่ ขาดมันละโมง
อืมคือด้วยไหมบ่
อืม ลืมแล้วยามดังก่อนดังกุ้ง ได้ยังได้ปลา
เดี๋ยวกุ้งก็มี
อืม เอาไปก้อย
หลายเยอะ หลายเยอะนะ
หลายอยู่ ดังเล็กดังเล็ก ปลาตัวใหญ่ ติดโดนจนว่าตายนะ
มันจะขึ้นคุณโล
ถึกแล้ว กุ้งก็มี นี่แต่ไม่บ่ผุเนาะ ไม่แต่ปีไก่
เอาขึ้นไว้
แดดออกแล้วพี่น้องคุณน้อง แดดส่องแล้ว
ใส่มาแรง ใส่ยำแรงเอาไว้ เรื่องใส่ไหม
ใส่ซ้ำนี่แหละไม่ใส่หลายๆ ใส่พอได้
ยำ
ได้ยามแต่สิถือบ่ถืออันนี้ก็บ่ฮู้ แต่ว่าด่างนี่ถ้าถือก็ถือหลายเด้จังมุงมัน มัดซีรี กุ้งบ่ทันมาบ่
อืม
ปลาก็บ่เล่นเนาะ หากิน หากินสองทาง ก็เลยได้แต่ปลาอันมองไป
กินสองทางนี่ เออมันสิได้หรือไหม
ขยะหลาย น้ำไหล ปลาบ่ทันเห่าน้ำน้ำบ่ขึ้นวืดวืดเลยเหรอวะปลาบ่เห่าเนาะ มันต้องน้ำขึ้นแบบ
อืม
น้ำขึ้นแห้งๆปลาจังเห่าดี
นี่มีอยู่ สองตัว
<laughs> อืม มาได้ปรับอันไปปิ้งแล้วล่ะ
อืมไปจำเจียวตัว กุ้งก็ได้จำเจียวอยู่ สุดๆ
จะจะได้กินกับเศร้าสุดเลย สวย กุ้งกุ้งพี่น้อง บ่ใครถือ
ตัวตัว
ลบไผลบมันได้งู คุณนายมาเฝ้าให้พอ
ออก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 
ยานหาย ออกเด้องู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 น้อย
กินปลา
งูอหย่างงูสโน เป็นหยังเขาจะเอิ่นงูสโน
อืมดูดไหม
มันโดดได้ งูสโนมันโดดได้นะ
คือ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 
คือคืออยู่ ตั้ง
ใส่ทอดใส่ไข่อยู่
ตั้งตั้ง
ตังงูตัง
จะไปก่อยแล้ว ใส่หัวจิงไข่ใส่นี่ขึ้นมาก็ผสมกันก็ได้หลายอย่างนี่ คุณนาย เมื่อยแลนแล้วคุณนาย พักก่อน อีกจักด่างหนึ่งสองสามสี่ด่าง หมองนี้ว่าแม่นสิได้แตะขยะติ คือแล้วคือแล้ว เอาไปปิ้งสิไปปิ้งปลาแล้วมันกินปิ้งปลา ขยะลาย สั้นขยะออกก่อนแน่ทั้งหน้า น้ำไหล
เข้าไปแล้วเนาะ
เข้าไปทางในนะ มีกุ้งบ่
นี่
ทั้งกุ้งทั้งขยะ
อืม
อันนั้นนี่อย่างเอียนเตียว ทั้งปลาอีด เอียนหน่อยมัน อืม
อืม
ขยะ
เอาออกแล้ว
ตัวน้อยๆนี่เอียนหน่อยตัวนี้เอาออก
มันก็ออก
เอียนพี่น้อง ปลาไหลปลาไหล จับได้ติ
เฮ้ยอย่าไปกัด
ไปลงน้ำแล้ว อืมขยะอันเนี้ย กุ้ง กุ้งก็มีแน่อยู่บ่ได้ปานใด ด่างสุดท้ายแล้ว
แล้ว
พอได้กินอยู่ พี่น้อง นี่ค่ะ ปลานี่ก็จะไปปิ้งด้วยนี่ ปิ้งหมดนี่แหละตำเจียวพริกสด พริกแดงคือสิแซ่บ จำ ปลาสดๆพี่น้อง ในตัวปลาติดอันนี้เนาะ เอา บ่มาใส่ก็บ่ได้กิน มาใส่ก็ได้กิน
ยังไปนอนอยู่เฮียนอยู่วะ หือ
เพิ่นว่า มันหลายหลายย่านเฮ็ดยากบ่
อืม
เพิ่นเลยให้ พอแต่ได้กินเพิ่นว่า
อืมกินหมดดอกใส่ถ้วยไป
สดๆเลย
เอาไป
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะยามเช้าๆจ้า